พี่ตำรวจฮะ
ว่าไงครับ
พี่ตำรวจชื่ออะไรอะ
ชื่อทีโน่
ฮะ
ทีโน่
อ๋อเออเออไอมัน
ได้พี่เขาได้
ปกตินี่ถ้าสมมติหนีตำรวจมาไต่ขอบได้ไหมอะ
มีตำรวจตามเขาด้วยไหมมันก็เป็นสูตรของเราหรือเปล่า เอ้ยไปหนึ่งผมถามให้เออนะ
อ่า เอา
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลว่าไง
มีคนถามว่าหนีตำรวจอะตายขอบได้หรือเปล่าอะ
หนีตำรวจเหรอ
ไปถามไปตอบเขาหน่อยให้ผมหน่อยได้ไหมผมไม่รู้ดิ
ได้ได้ได้
อะไรครับ
ความรักมันจำจะไปไม่ได้แล้ว
ตกลงมันได้หรือเปล่าอะ
มีคนตอบอยู่ข้างหน้าครับ
เอ้า
นู่นไปนู่นไปนู่นตำรวจเราตอบอยู่
เอา เอาพี่ไม่รู้เหรอ
ผมไม่รู้ผมเพิ่งเข้ามาครับ เนี่ยที่เรานี่
พี่ชาย
ว่าไงครับ
มันไต่ขอบได้ไหมอะ
มัน มันโดดได้แต่อย่าไต่เขาอะ
ไม่ใช่ไต่เขาไต่ขอบ
ไต่ขอบเหรอขอบยังไงอะ
เออแต่สะไอ พี่จะทาง
อย่า ก็โค้งทางโค้งอะได้อยู่ไม่เป็นไรหรอกแต่อย่าแบบ
ทาง
อย่าเหินขึ้นไปอะ
คือ
แต่อย่าพุ่งขึ้นเขาไปไง
ไม่ใช่หมายถึงไต่ขอบมาตรงตามไว้เนี่ย จะพูดยังไงดีว่า พูดไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย
ไปขอบผมเข้าใจ
อ่านั่นแหละ
เออแต่ผมไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าไง
อ๋อเอ้ยเสียงพี่เป็นอะไรอะ
คือผมเป็นแบบนี้แหละ
พี่ไม่กินน้ำเหรอ
ปากดีจับแม่งก่อนเลย
เอาน้ำไหม เอ้า จะจับไปไหนอ่ะ
เข้าคุก
เฮ้ยเข้าคุกอะไร
ทำไมอ่ะ
เอ้าตัวเรื่องอะไรอ่ะอย่าพึ่งดิ
อ๋อโอเค
เออตกลงมันได้ไหม
ทำไปเถอะถ้าไม่ได้เดี๋ยวเขาบอกอย่างเงี้ย
เอ้า โอเคแล้วเมื่อกี้พี่เป็นอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรงั้นแหละ
เอ้าอะไรว่า
ไปไปไหนก็ไป
ตกลงผมเลยพี่พูดไม่รู้เรื่อง
มึง
เอ้า ผมเป็นตำรวจพี่ต้องพูดจาดีๆโอเค
คุณ คุณเออ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
คุณครับคุณ
มาเรื่องพี่
ไปครับไปครับไปครับ
ไอเด็กนี่กวนตีนผมครับคุณจัดการหน่อยดิ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ยังไม่ทำอะไรเลย
อ่าแล้วเป็นตำรวจห้ามทำร้ายประชาชนอยู่แล้วไง
อย่านะอย่า
แต่น้องผมไม่ใช่เป็นตำรวจดิไอ้ฮาร์ด
มือไม่อยากเปื้อนเลือดเลยว่ะ
โอ้ไม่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 
ฮะ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
ไม่ผมหลับผมเออ ไปละ
ตำรวจอยู่กับตำรวจผมอยู่ด้วยตำรวจ ตำรวจเฮ้ยตำรวจ
ตัวหนอ
เฮ้ยตำรวจทำอะไร
ฮะ
เฮ้ยลงไป
เดี๋ยวจอน
ไม่
ไอ้พี่ไอ้พี่บัตรมันหนังใส
<laughs> หวานกัน
ตำรวจคุณทำอะไรเนี่ยคุณไม่เห็นแล้วเขาขู่ผมอ่ะเอ้าคุณมาเต้นเฮ้ยเฮ้ยดูดิคุณ
นี่ดิ ไอเด็กน้อย ไอหนุ่มน้ำบอกแดง
สองคนเนี้ย
คนไหน
เนี่ยสองคนนี้เลย
คนไหน เอาเหรอคุกเข่าที่เราอ่ะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
คุกเข่าเลยคุกเข่าเลย ตำรวจบอกอันเนี้ยตำรวจบอกอันเนี้ย
เอา
ไปแต่งรถกันดีกว่าไม่ไง
ได้พี่
แบบ ไป
หลบดิหลบไปหลบไปเฮ้ยโอ้โห
เอ้า
คิดถึงคิดถึงคิดถึงก็เลยกอด
เอาเฮ้ย
ครับพี่
เอาโถจับผิดก็บอก
เดี๋ยวได้จับไปเด็กนี่ละ
อืม ให้มาถามอยู่ว่าไต่ขอบได้ไหม
ไอเด็กนี้ปากโคตรดี
ปากโคตรแซ่บ
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game.
พี่เขาแต่งรถพี่เอากลับไป
พี่ชาย
พี่เอากลับไปดีไหม
เนี่ยมี ได้ไหมครับพี่
ดีครับน้องชาย
เนี่ยมีเด็กมาร้องเรียนว่าเราไปรังแกเด็กนะครับพี่
ใช่เหรอ
ใช่อยู่หน้าสนพี่เนี่ยต้องสงสัยต้องเอาไปประพฤติตนแล้วมั้งเนี่ย
ปวดหัวเลยเดี๋ยวไปหา
ใช่ครับ
ไม่ผมแต่งเสร็จยังไงก็ยังจับไม่ได้อยู่ดีครับตำรวจมีแค่3 คน
ไม่ใช่
เนี่ยครับพี่
อ้าวพ่อทิ้ง
เอาอีกแล้วเหรอเรา
เนี่ยดูดิไม่จบอ่ะเด็กคนเนี้ยจะอยู่ๆจะมาร้องเรียนอะไรไม่รู้พี่
เออปั่นมาตัดตำรวจอีกแล้วเหรอ
ใช่ บอกว่าผมไปยิงยางรถบอกว่าผมทำนู่นทำงี้
เอ้ย
แต่ข้างทางมันมีพวกตะปูมันหล่นอยู่อะพี่เขาบอกว่าผมยิงยาง
เราจะไปทำเพื่อพี่จะไปยิงยางเราเพื่ออะไรวะ
เออเขายิงผมอ่ะ
ตำรวจเหลี่ยมไปเลยเว้ย
เรา
เอาช่วยหน่อยดิโอ้โหตังข้าวก็ไม่มี
ยางอีก
พี่จะยิงเราเพื่อ
ยังไม่หยุดอีก นี่คือใส่ร้ายตำรวจใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่คือใส่ร้ายตำรวจว่างั้นหึ
ไม่ไม่ไม่
พี่จะยิงเราเพื่ออะไรยิงเราได้อะไร
นี่แจ้งความเท็จใช่ไหมฮะเราอะ
ไม่ไม่ไม่ ปล่อยปล่อย
รู้ว่าพี่ผมถามว่าหลักฐานอยู่ไหน เด็กคนนี้บอกว่าสองลูกกระตา
ปล่อยผม
โอ้โห
โอ้โห
เป็นเด็กขี้โกหกตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ใช้ลูกกระตามองแต่ไม่มีหลักฐาน ใช้ลูกกระตาตัวเองสองลูกกระตาเป็นหลักฐาน
เอ้า
พี่เหนื่อยวะทำไมต้องโกหกด้วยวะ
เป็นเด็กเป็นเล็กโกหกเหรอ
เออ
เออโหลพี่โทนี่
แต่ว่าเป็นเด็กเป็นเล็กโกหกดูดิ
ฮะ
เป็นเด็กเป็นเล็กโกหก
ฮะมาดูเด็กโกหกดิฮะดูดิ
โอ้โกหกก็ไม่น่าโกหกเลยใช้ทรงผมเดียวกูด้วย
ดูดินะดูดิ
กูถามว่าลูกหลักฐานอยู่ไหนบอกว่าสองลูกกระตา
ดูดิ
โหสองลูกกระตา
โอ้โห
งั้นพี่ควักลูกกระตาเองมาได้ไหมถ้างั้นอ่ะ
เออถูก
ไม่ได้
ได้ไหม
เอางี้ธงชาติอยู่ไหนวะมึงดูมึง
ไม่
อย่าควักว่ะ
หาดิฮะ ธงชาติอยู่ไหนวะมึงดูดิกูจะให้ร้องเพลงชาติ
นี่มาอยู่นู่น
ไม่เอาไม่
ไหนอยู่ไหน
ได้ครับตัวอะไรครับ
เอา
ไหนร้องเพลงชาติให้ฟังดิ
ถูก
คนไทยปะเนี่ย
คนไทยครับ
ไหนร้องเพลงชาติดิ
เดี๋ยวร้องให้ถูกคำเด้อ
ร้อง ขอคำขึ้นต้นหน่อย
มันเพนเดือน12ไง
เร็ว
ใช่มันเพลงเดือน 12
มันเพนเดือน 12 อ่ะ
วันเพ็ญเดือน12แล้ว
ร้องไป
อ่ะ
ลืมแล้วลืม
เฮ้ย
ตลกเนี่ยดูดิ
เล่นลิ้นเหรอ
ตลกเห
ตลกดู
ฮะ
รออันนี้
ดิดูดิ
เออ
เล่นลิ้นเหรอ
อะไร
ตลกใช่ไหม
อันนี้เล่นลิ้นเหรอ
ดูดิ
ตลกศิลปินเหรอเราอะ
นี่คือแกล้งใช่ไหมนี่คืออยากเล่นแบบเอาจริงใช่ไหมฮะ
ดูดิ
คืออยากโดนจริงๆใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ปล่อยไปปล่อยผม
ฮะ
ดูดิดูดิ
ไอเด็กนี่ล้วงคอหางกระดิ่งนะเนี่ย
ฮะล้วงกระดิ่งหางคอ
แล้วคองูเห่าหางกระดิ่งเราอะ
โหลครับได้ยินเปล่า
อืม
ไหนทำเสียงออกดิ
จ่า แป๊บนึงพอดีว่า จะให้โอนเหรียญให้นะ
เจ้าเมื่อไหร่เราได้จับโจรอ่ะ
ต้องเขากำ
แป๊บหนึ่งแป๊บ
อ๋อกำลังจัดอ๋อได้ครับ
ลังจะระบบระเบียบกันอยู่พี่ใช่ครับเดี๋ยวเราปั่น
เอ้ยผมอยากขับแมคลาเรนนะพี่โทนี่
ขนาดครับเมื่อกี้นะ
ปล่อยปล่อยผมดิ
แป๊บนึงพอดีคนทุกคนของผมแคส
ใช่คันตำรวจ
ไม่แรงไม่เฉียว
ร้องเพลงชาติก่อนเร็ว
ลองดิลองดู
เห็นเขาบอกเห็นเขาบอกว่าโดนปรับจนแบบว่าโดนปรับจนมัน nerf ตัวเองอะ
อันนี้ก็ได้เออ อันนี้ตั้งไว้แล้วคันพี่ ลองดูลองดู แต่อันนี้ปรับไปแล้วนะตอนแรกมันกระโหลกกว่านี้แต่อันนี้ปรับเหมือนปรับ control เข้ามา แต่ปลายมันก็ไม่แรงเท่าไหร่ลองดู
ตกไป
ขอพบตรนี่ขอ
ว่าไงมีอะไร
โหนี่จะให้ผมปล่อยไม่พอจะให้ผมขอตังค์ผมด้วย1,000พี่
โอ้โห
โห
ขอตัง ค์ผมอีก5,000นะพี่คิดดูดิ
โอ้โห
เฮ้ย โอ้โหตำรวจเดี๋ยวนี้
อะไร
นี่เราเป็นมิจฉาชีพเหรอ
มันช่างแบบโอ้โห
อะไรครับ
เอามิจฉาชีพนี่เขาดูถูกตำรวจด้วยเหรอเมื่อกี้
ใครเป็นช่างครับ
นี่คือไม่จบใช่ไหมฮะ
ไม่เอาตังค์มาก็หายแล้วไง เอา500ได้
นี่คือถ่ายเงิน
นี่เราโดนจับเราถ่ายเงินเหรอเนี่ยฮะ
ค่าซ่อมรถไง
มานี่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 
โอ้โห
มานี่เลยมานี่เลย
ไม่ไหวแล้ววะ
เอ้ยถ้าจะพี่ให้ตังค์ผมเฮ้ยเอามาทำอะไรตรงนี้อย่า
ถอดชุดเลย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 
สั่งสอนซะหน่อยเฮ้ย
เฮ้ยปล่อยปล่อยผมจะโทรหาแม่
ไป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 
ใครโดนกระทืบเปล่าฮะถามจริง
แม่ผมจะจัดการแม่ผมจะจัดการยา
ไปไว้ไปดูตัว เฮ้ย
ฮะ
ทำไรสรุป ใครทำไรฮะใครทำไร
โอ้ยโอ้ย
ฮะอะไร
สรุปใครทำอะไรเราไหนพูดสิ
เขาจะจับพี่เข้าคุก
พูดไปฟังใช่ไหมฮะ
จับเข้าคุก
อ้าโอ้
อืม
อ๋อจับเข้าคุกใช่ไหม
โหย ตำรวจช่วยด้วยดิคนข้างนอกไม่ได้ยินไงวะเฮ้ย
ไม่ได้ยิน
ไม่มีใครตำรวจทั้งนั้นอะ
อันนี้มันจุดซ้อม
ตำรวจมีแค่สองคน
ยังอีก เงียบบอกให้เงียบ
ตำรวจอยู่ไหนก็ไม่รู้
อยู่เฉย
บอกให้เงียบไงฮะ
พูดเยอะ
โอ้
พูดเยอะใช่ไหม
ไปปล่อยแม่งบนเขาดีกว่า
อยู่เฉย
ไปปล่อยแม่งบนเขาดีกว่า
โอ้จะสลบ เอาไม่เอาไม่เอา
เอาไหมปล่อยบนเขาไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปล่อยบนเขาไหม
วิ่งวิ่งดีกว่า
อยู่เฉยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหยุด
เอายังยังยัง
เฮ้ย
โอ้โหย
ไม่อยู่ที่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านหนุ่ม
ยังใช่ไหมยังไม่ยืนนิ่งอีกเอายัง
ดื้อใช่ไหม
ยัง
นะขอตัวหน่อยขอตัวหน่อยขอตัวหน่อยขอ
ขอ
ไม่มีอะไร
อนุญาตจักรจีเนี่ย
เอาด้วยขอด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
ขอลงคอกระดิ่งหน่อยดิ
ขอด้วยขอด้วยขอเช็คหน่อยดิ
กระดิ่งหางคอ
อ่
อ่าฮ่า
อ่า
า
ยังทะลึ่งได้อยู่ยังตลกได้
ไอ้นี่เล่นเล่นลิ้นเห
เอาแม่
อยู่ยัง
รอ
งเอาแม่งเลยเอาแม่งเอากูแม่งกู
ตลกได้อยู่ ยังตลกได้อยู่มามา
ไม่เอาไม่เอา
เท่าไหร่อยากโดนอีกรอบ
ตั้งต่อ ไม่จบวะใช่ไหมฮะ
เอาเฮ้ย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 
อืม อืม ฮะ
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โห
ไม่จบใช่ไหมฮะ
จะหนีใช่ไหมจะหนีใช่ไหม ไอ้แน่เราจะหนีใช่ไหม
พวกพี่นี่มันเออเขายิงแล้วเนี่ยเขายิงปืน
จับเข้าคุก
อะไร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 
แล้วเนี่ย
จับเข้าคุกสัก24
อะไร
พ่อผมมาแล้วเนี่ย
ชั่วโมงปะล่ะ
พี่โทนี่หูดับแล้วป่ะพี่ชาย
อะไรหรอเรียนแบบอ๋อโทรศัพท์
พ่อผมมาแล้วเนี่ย
พ่อมาเหรอ
จับเข้าคุกสัก20 ทีปะล่ะ
เอา เอาไม่เอา
50ไป
ผมว่าน้อยไป
1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงเลยครับ
2 วัน
พ่อ
จอนนี่ไปทำจอนนี่ไปทำ
เอออย่าทำ
สงสารเด็ก
เออทำ
นะครับ
เออ
คุกเข่าดิคุกเข่าดิ285 คุกเข่าดิ
เดี๋ยว
อะไร
285
ไปเถอะ
คุกเข่าดิ285คุกเข่าดิ
ภูเขา
เอายังสลบนะมีสลบนะเอา
นี่หรอเออตลกด้วย
เอ้ยจะอยู่ในนี้ไง
คุกเข่าดิ285คุกเข่า
คุกเข่าทำไม
คุกเข่า
บ่อยคุกเข่า
ตังก็ไม่มี
จะคุกเข่าหรือจะไปคุกเข่ามันเขา
ภูเขาเร็ว
เฮ้ย พี่ตัวนี้ครับพี่ลองค้นตัวดูพี่บอกตังค์ไม่มีมีอยู่2,000โอ้โห
ขอได้เปล่างั้นอ่ะขอได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ขอได้ไหมฮะ
2 วันเลยนะตังกินขนม
อ่ะเดี๋ยวให้โอเคเอาให้ตังค์แล้วขออย่างอื่นได้ไหมเอา
แม่ให้เงิน
นี่ขโมยตังค์แม่มากินไหมเนี่ย
ขออะไร
ได้ 200
ตัวแค่นี้
แม่ให้เงินมา
ตัวแค่นี้ขโมยตังค์แม่มา2,000เลยเหรอขโมยหรือให้เงินมา
ไม่แม่เอ้ยไฟเบอร์ไปทำไมทำตั้งนาน
อ๋อ ไม่บอกอ่ะ
เฮ้ย
เป็นคนกินบงกินเบียร์ด้วยเหรอเราอ่ะ
เฮ้ยกินเบียร์ไอเด็กตัวแค่นี้
ตัวแค่นี้กินเบียร์ฮะ
ไม่เพราะไอ
บรรลุนิติภาวะหรือยังเฮ้ย
พี่ฝากไว้
อ๋อโอเคงั้นพี่มากินก่อนใช่เปล่า
อ๋อ
กินกินเอามาเอาคืนมาไฟเบอร์ด้วยทำ
ตัวแค่นี้กินเบียร์
ไฟเบอร์ให้ไปนานแล้ว
อายุ7 ขวบกินเบียร์เหรอฮะ
ข้าวเหรอ ไม่แค่ไอ้นี่ไงมันตรุษจีนมันของ
ถอดเสื้อดิ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
จีนมันต้องลองมันต้องชิม
ถอดเสื้อผ้าถอดเสื้อผ้าถอดเสื้อผ้า
โห
ถอดทำไมพวกพี่เป็นเกย์ป่ะเนี่ย
ชิม ชิมเหรอ
พ่อแม่ชื่ออะไรเนี่ยฮะพ่อแม่ชื่ออะไรไหนพูดดิ
แม่ชื่อฟองนม
เป็นไงขึ้นไหมขึ้นอ่ะรู้จักเปล่า
พ่อเคยมีนะแต่พ่อเลิกกับแม่ไปแล้ว
เอออยู่นี่นะอยู่นี่นะอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวมานะ รู้จักเหรอ รู้จักเหรอ รู้จักเหรอรู้จักเหรอ พ่อน้องเป็นใครวะ
ไม่พี่
พ่อน้องเป็นใครอะ เฮ้ย อะไรจะเงียบดิ ฟังนมใครอ่ะ ฮัลโหล
ครับพี่ก็เคยได้ยินชื่ออยู่พี่แต่ปล่อยพี่
เอาปล่อยน้องไปเหรอ
ใช่พี่เดี๋ยวเด็กคนนี้ฟ้องแม่มัน
อ๋อเฮ้ยไอ้หนูงั้นเอาตังค์ไป
สงสาร เอ้ยเออวันนี้
เออ
เอาตังค์
ปล่อยแล้วกันวัน
ไม่
เอาตังค์เอาตังค์
นี้ปล่อยอย่าให้
เอ้ยวันนี้ปล่อย
เอาตังค์ไปเอาตังค์ไป
เจออีกนะ
วันนี้ถึงทำตัวน่ารักคือว่าทำตัว
อย่าให้เจออีกนะ
เนี่ย
เอาตังค์ไปเอาตังค์ไปเอาตังค์ไปเอา
น่ารักดี
พี่คนเนี้ยเขาแกล้งผมอ่ะ
ตังค์ไปเอาตังค์ไป
อะไร
เอ้า
เอาตังค์ไป
อะไร
มีหลักฐานไหม
อะไรอะไร
ผมเป็นตำรวจนะครับผมไม่มีสิทธิ์ทำร้ายประชาชนนะครับ
ใช่ครับ
จะเรียกแม่มา
ไม่แล้วหนูจะเอาตังค์ใช่ไหม
เอาตังค์
ไปเถอะไปเถอะ
ได้ยัง
ฮะ
ได้ยังจ๊ะ
ได้ยัง
ได้หรือยัง
ยังไม่ได้เลย
โกหกนะยึ
อ่าฮ่า
ดหมดโกหกใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่เอาตังค์คืนมา
เอาแล้วตอนแรก
สรุปได้ไหมหรือไม่ได้เอา
บอกยังไม่ได้เอายังไง
ทีแรกมันมี3,000นะพี่
ตอนแรกมี2,000 ตลก
มี 2,000
มี2,000
โอ้โห
นี่ไงตำรวจทำร้ายประชาชนที่สน.เห็นไหมเขาแจ้งแล้ว
ใส่เสื้อพี่ใส่เสื้อใส่เสื้อ
ใส่เสื้อ
ใส่เสื้อ ไอ้หนุ่ม จบเรื่องนี้ไม่ต้องบอกใครยักย้ายเข้าใจไหมฮะ
เอาตังค์ไป
เดี๋ยวพี่เอาตังค์ให้น้อง
เอา ตังค์ไปเอาตังค์ไป
ไม่
พี่เอาตังค์
เอานี่มา
ต้องบอกใครเข้าใจไหมฮะ
ให้น้องพี่จะรับรองความปลอดภัยเองน้อง
เดี๋ยวพี่เอาตังค์ให้2,000เดี๋ยวพี่เอาตังค์2,000ไม่ต้องบอกใครเงียบเงียบไปนะ
เงียบ
เอาไปจบเปล่า
มาตังผมเนี่ย
ได้ยังได้ยังได้ยัง
ได้ยังล่ะ
นั่น
เป่าอะไรเป่าอะไรเป่าอะไร
ยังไม่ได้ดู
เองเรียกอะไรน้อง
เอาไปดูเอาไม่ต้อง
อ่าเล่นลิ้น
อ่าฮ่า
ไม่ต้อง
นี่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องให้แล้วเอาได้ยัง
โอเคโอเคโอเค
ทุกอย่างแล้วเป็นไงตอนนี้ทุกอย่างดีไหมดีขึ้นยัง
ถ้ามีใครมาถามบอกมีใครทำร้ายไหม
อ่ะเดี๋ยวนึง
พี่ใจดีไหม
ไม่
อ่ะ
โอเคเอาตังค์คืน
ไม่ได้พูด
อ๋อโอเครอดไป แล้วสมมติมีคนถามว่ามีตำรวจทำร้ายหรือเปล่า
ถ้ามีคน
ฮะ
ตอบว่า
ตอบว่าใช่
โอเคงั้นเอาตังค์คืนมา
อ่าฮ่า สงสัยนี่อยากเออ
ใช่ผิด ตอบไม่นี่ไงตอบผิด
โอเค
ตอบเขาผิด
สรุปจะเอาตังค์ไหมเนี่ยนี่โดนปล้นตังค์ไปด้วยเลยไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย
ยาตำรวจ
เอาไปใช้ไปเอาไปใช้ไปไปเถอะเรา
ไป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 
อ้าวเดี๋ยวแม่มาฟ้องนะ
ไปไป
ได้ตังค์ไป2,000ยังเอาแม่มาฟ้องอีกเหรอ
ตายแน่ตายแน่เนี่ย
เฮ้ย
ไม่จบเหรอ
เฮ้ยขู่ใคร
ไอ้นี่
ไม่จบไง
ขู่ใครเนี่ยไม่ขู่ใครเนี่ย
นี่ชี้หน้าเลยเหรอนี่ชี้หน้าประชานี่ชี้หน้าหน่วยงานเหรอฮะเราอ่ะ
เก่งจริงๆเลยนะ
ไอ้หนุ่ม
สรุปจะเอาตังค์ไหมเนี่ยสรุปเอาตังค์ไปแล้วได้อะไรเนี่ยได้อะไรขึ้นเนี่ยไม่เห็นได้อะไรเลย
ตัวแค่เนี้ย
ไอ้จอนบอกลูกมึงไม่ได้คนเนี้ยหน้าเหมือนมึงจังวะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
ลูกชายมึงไม่ได้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ก็แปลกๆอยู่ว่าทำไมหน้าเหมือนมึงจัง
อะ
โอ้ยผมรอเขาเยอะ
โอ้โห มึงลงมาซ้อมกูเลยไอเด็กนี่ อะเฮ้ยไปไหน
เอ้ยอยา
อะ เอาไง
ไอพี่มีหน้ากากว่ะมันใส่แว่นไม่ได้แว่นหมวกหาย
ไอติ๋วกูเป็นช่างแล้วกูเอาประแจฟาดหัวเลย
นี่ถ้าเห็นผมเห็นพี่เป็นพี่นะถ้าเป็นแบบเพื่อนผมแล้วโอ้ยลงไปนี่แล้วเนี่ย
ไปเดี๋ยวจัดการเอง
เอ้ยเอ้ย
กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว แต่ว่า
โอ้ยพอ
ทะลึ่งนี่
ไอเด็ก
เจ็บเจ็บมัน
ฮะ
นี่ทะลึ่งตึง
เจ็บ
ไอเด็กนี่
ป้องเหรอ น่าโดน
มันเจ็บแล้วมันเจ็บมันเจ็บ
โดน
อยา
แม่งมายืนเฉยได้ตังค์ฟรี2,000
ไอ้หนมสังคมข้างนอกอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
เด็กเวน
ถ้าหนูโตขึ้นมาหนูก็จะเจอเรื่องดีๆแบบนี้แหละอะไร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 
ไม่ไม่ไม่ มีแบบมีคนแบบพี่เยอะเลย
อะไร
ประเทศเลยไม่เจริญ
ฮะ โอ้โหย มึงฟ้องแม่มึงเลยไปโทรเรียกแม่มึงเร็ว
ไปไอ้จอนไปไอ้จอน
โอ้โหย
นี่ต้องผมสู้นะ
มึงลงมามึงลงมามึงทำไมมึงทำไม
เล่นกูรั่วเลย เฮ้ยบอกได้บอกน้องชาย
ไปไปไป
ครับพี่
ไปมาเด็กอยู่
โอ้จะมาเลี้ยตูดแล้วเนี่ยตามไม่
โอ้โหย กูไม่ไหวแล้ว นี่ไอ้สัตว์มานี่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอ่ะ
ไอ้เหี้ย กูรั่วเลย อ๋อ
ไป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 
เออปล่อยพอแล้ว
เดี๋ยวลองเงียบสักแป๊บนึงดูมันจะพูดอะไรปะ
สัตว์เสียกูส่งเลย
ไปซื้อหน้ากากดีกว่า ไปซื้อหน้ากากกันดิ
ไปพี่ไปซื้อหน้ากากเดี๋ยวพี่
เออไปซื้อหน้ากากเถอะ
กระโดดทีนึงครับพี่จอนนี่ปะ
ไป
เอ้า
ยังไง
ผมกำลังตอนนี้ผมกำลังปรับจูนรถกับพี่ซีเฮลอยู่พี่
ทันดิว่า
อ๋อรถไอ้รถตำรวจเหรอ
ใช่พี่เอาให้แม่งแรงกว่าแม็กลาเรนนั้น
นี่เห็นเป็นพี่
เนาะแม่งแม็กนาเลยแม่งแรงกว่าแม่งออกนอกเมืองก็จบแล้ว
ใช่พี่มันต้องแรงกว่าดีแล้วตำรวจ
เอ้ยแต่มันก็อยู่ที่คนอยู่ที่ประเทศไม่ใช่อย่าลืมนะ
ไม่เป็นไรมันก็ต้องแรงกว่าอยู่แล้วพี่เพราะว่า
พี่เสื้อขาวช่วยผมด้วยว่าเขาทำร้ายผม
ฮะ
อะไรครับว่าไงครับ
ผมเรียกหมอ
ไหนไหนมามาเดี๋ยวพี่ช่วยมาไหนลงมาลงรถมาหน่อยดิ
ไม่ได้ลงไม่ได้
ไม่เดี๋ยวนะไม่ใช่
ลงไม่ได้ทำไม
ตอนนี้ผมไม่ปลอดภัย
กอดไปที
สวัสดีครับคุณตำรวจ
ไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวพี่ลงแล้วลงแล้ว
อ้าวสวัสดีครับ
คุณตำรวจครับ
เดี๋ยวพี่ขับรถให้มา
ไม่ได้ไม่ได้
ขับรถหนีให้มา
ว่าไงว่าไง
ผมไม่หนีผมจะสู้คดีจะสู้ศาล
เดี๋ยวไว้เจอไอ้หนุ่มน้อย
ไม่ได้ตังค์ไปขนาดนั้นเลยสู้ก็ดีกว่า
คันขาว
ได้ตังค์ไป
โอ้โห
เฮ้ย
ครึ่งหมื่นเลยนะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
กลับไปวิ่งใหม่นะพี่หัวขาวอ่ะ
<laughs> ไอ้สัตว์ เดี๋ยวเจอผมแน่พี่ผมบอกเลย